สวัสดีค่ะทุกคน Hello Hello วันนี้หนูปั่นจักรยาน แล้วก็นอนเล่นเกมไปด้วย แล้วก็นี่ฮะ เนี่ยของใหม่ ที่ได้มาเอามา รู้สึกว่าหนูอยากได้ไอ้ตัวไถไถขึ้นไถลงนี่แหละ ซึ่งเจ็บหน้าท้องมากๆเลย แล้วก็วันนี้ไปทำงานมา ก็กลับมาออกกำลังกายปั่นจักรยานไปครึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเนี่ยเดี๋ยวก็ plank ค่ะ plank ไปแล้วค่ะ plank 1 นาที plank กับลูกบอล เรามีลูกบอลอันใหญ่ Good night ค่ะ ไปนอนแล้วเหรอ3 ทุ่มใช่ไหม ของเล่นใหม่ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ไว้แบบว่า ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออก อะไรอย่างเงี้ย ที่หนูทำอยู่เนี่ย พี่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  เอ๊ะเอ๊ะ แล้วก็มีถุงทรายค่ะ จริงๆ หนูออกกำลังกายไปแล้วพักหนึ่งนะคะ แต่นี่ก็ว่าแวะมาไลฟ์ กับทุกคนนิดนึง นะฮะ น่าชม ทัดชัย <laughs> ขอบคุณค่ะ เอาบอลมาไปทำไรอ่ะ แล้วก็นี่อุปกรณ์ จริงๆ ปกติไอตัว roller ยักษ์อะไออันนั้น สีดำๆนั้น หนูจะไว้ที่หอค่ะ แต่ก็เอากลับมา รับบทเทรนเนอร์นะคะ <laughs> หนูจะ train ใครไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะคะ ไปทำงานมาเหนื่อยไหมวันนี้ วันนี้เวิร์กช็อป ไหนเยอะ มีการบ้านมาให้ พูดภาษาต่างดาวค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณข้อความนะคะ ให้พูดภาษาต่างดาว นะฮะ ซึ่งประมาณว่า ร้องเพลงเป็นภาษาต่างดาวแบบ บาบียูบายา ชงชิงจาจูจ้าจ้าอะไรสักอย่างหรือก็แบบ <gasps> คิดไม่ทัน มากๆ หรือแบบ ทำไง ให้พูดเกาหลีโดยที่ไม่รู้เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาชูยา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 อะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะแบบ แล้วเป็นแบบบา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 อย่างงี้ไม่ได้ด้วยนะต้องเปลี่ยนตัวอักษร ไปเรื่อยๆแบบ ชุงกังกุงกิ้งไม่ได้กังกุงกิ้งอย่างเงี้ยไม่ได้ชุงกังคองคิงกาโงอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบ ให้หนูทำอะไรเนี่ย ให้หนูทำอะไร เหมือนภาษาแมวไหมไม่เหมือนเพราะแมวเมีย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 วมันเป็นยังเป็นแบบคำเดียวอันนี้แบบช่วงเสียงกลาง ควายาอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบ อะไร เจ้าใจ ใครมา มามามาใหม่ แง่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  ใช่ไม่สนุกค่ะทุกคน ไม่สนุกเลย ฝึกจินตนาการ <laughs> ไม่ หนูคิดไม่คือเขาบอกไม่ต้องคิดหนูก็ไม่คิดแล้วนะแต่มันไม่มีอะไรไหลออกมาในหัวหนูเลย นะฮะ หนูก็แบบ ใช้ภาษาญี่ปุ่นได้ไหม <laughs> ก็ไม่ได้ต้องเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เลย <sighs> ภาษามินเนี่ยน แต่มินเนี่ยนมันบาบาบาหน้าหนาหนาอย่างเดียวไงอันนี้มันช่องช้างงงกว้างยาอะไรก็ไม่รู้หนูแบบ คุยไปจับมือคุยภาษาต่างดาวกันมาลองดูค่ะ จะว่าแต่หนูเจอภาษาแมวแล้วกันนะ <laughs> ภาษาที่ไม่เป็นภาษายากค่ะ <sighs> งานยามเลยหนูแบบ นั่งขมวดคิ้วอยู่ เจอแบบฝึกหัดนี้หนูแบบขมวดคิ้ว ให้หนูทำอะไรเนี่ย <sighs> ออกกำลังกายเกือบทุกวันครับทุกคน ก็อย่างน้อยสุดหนูก็จะปั่นจักรยานข้างหลัง อันนั้นแบบ10 นาที15 นาทีอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าวันไหนรู้สึกไม่เจ็บราวท้องมากก็จะทำสิ่งนี้ ไถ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 10 ทีหนูก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ปิดพื้นนะคะอันนี้เอามาเซฟข้อมือ นะคะเอ็นดูขอบคุณค่ะแล้วก็ชอบอันนี้มากเลยตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเอาสิ่งนี้มา เป็นแบบที่ไถไปไถมากับพื้นมันจะแบบไถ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  บางทีหนูแบบเดินมายืนยืนก็เอามายืนไถ ยืดขาอย่างเงี้ย เอ๊ะเอ๊ะ แล้วมีลูกบอล อันเล็กอันใหญ่จริงๆมีลูกบอลอยู่แล้วที่หออันนี้ก็เอาไว้ที่บ้านลูกบอล นะครับ แต่ว่าทุกคนครับน้ำหนักขึ้นนะคะ <laughs> มันไม่ลงไปเลข4แล้วมันกลับมาเลข5แล้วนะยังเป็น50อยู่ ไถ แต่อันนี้ก็เอามาวิดพื้นเอามาแพลงค่ะ ได้ด้วยไม่เจ็บข้อมือดีชอบ ไม่สาธิตแล้วเหนื่อยแล้วแล้วก็เล่นยกขายกขาทั้งหลายซึ่งปกติหนูจะถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับ ชง แขนเหลือแค่นี้ ให้ดูว่า หนูก็ว่าตัวหนูก็เล็กแล้วนะแต่ทำไมน้ำหนักหนูว่าไม่เล็กตามนะ กล้ามเนื้อขึ้นเหรอ ไม่รู้สิ ชูแต่เราก็ว่าเราก็มีกล้ามนะทุกคน แต่พยายามอย่าให้ลีนสวยงามอยู่ ตอนนี้เหลือต้นขาที่อยาก ลงไปอีก ของหวานอ่ะเปล่าไม่กินเท่าเดิมแต่ช่วงนี้หยุดออกกำลังกายไปหรือว่าออกน้อยออกแค่แบบ อย่างเงี้ย stretching วันนี้ stretching ไปแล้วนะครับ ก็สบายตัวดี นะฮะ เราจะเลอ บ้าง อันนี้ เล่นเกมไปด้วยอยู่ค่ะ <laughs> เป็นนักกล้ามเหรอคะ มันก็ไม่ค่อยมีนะ งงเงงงงเงงจะเขียนเล็กแล้ว แก้ปวดหลังเหรอ หาย แก้ปวดหลังก็ได้อยู่ แล้วก็ท่า แอนตัวท่าแบบยืดขึ้นท่างูค่ะสเน็ก ตัวเล็กอยู่แล้วขอบคุณค่ะ Thank you please you เอ้ยแต่หนูตรวจอยู่ <laughs> หนูตรวจอยู่เรื่อยๆนะ มีกล้ามท้องแล้วครับทุกคน แต่ไม่ให้เห็นหรอก ไปเจอกันใน theater ค่ะในชุด cool girl ปิ้งปิ้งปิ้งท่าแมวน้ำ ฮูลาฮูปเหรอฮูลาฮูปไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็เป็นเล่นวงใหญ่ด้วยหนูเล่นวงเล็ก <laughs> ภาพยนตร์เหรอคะ ยังไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันค่ะ เท่าที่ทราบนะปีหน้านะคะ เท่าที่ทราบ ส่วนอย่างอื่น ถ่ายทำอยู่หนึ่งเรื่อง กำลังจะถ่ายทำอีกหนึ่ง ใกล้ได้สุ่ม theater แล้วครับ ใกล้แล้วนะทุกคน ถ้าไม่มีอะไรปรับเปลี่ยน <sighs> เท่าที่หนูทราบมานะ หนูก็ต้อง member เริ่มจะต้องเตรียมตัวแล้วค่ะ NCR น่ากลัวมากไหม ไม่รู้ เพราะตอนแสดงไม่เห็น CG <laughs> เพราะงั้นไม่รู้นะครับ คิดถึงกันนะดิ <laughs> แต่หนูก็ไม่ค่อยมีอะไรทำลงโซเชียลเท่าไหร่ เพราะหนูตามตรงว่าขี้เกียจ จะแบบเอ๊ะไปอ่านหนังสือ อ๋อ โปรเจกต์กับเพื่อนจบแล้ว MOF ใครรู้จักตัวย่อนี้ จะรู้ว่าหนูแข่ง <laughs> เขาแข่งโปรเจกต์อะไรมานะคะ แล้วก็นาฬิกาดังแล้ว แล้วก็ จุ่มมองขอบคุณครับ อยากเจอทุกคนเหมือนกันนะคะกล้าเล่นแล้วกล้าดูไหมฮะหนูต้องทำใจพอสมควรนะคะ <laughs> หนูตอนคนแสดงไม่ได้แบบเจออะไรน่ากลัวมันต้องจินตนาการในหัวนะฮะ <laughs> แล้วก็อย่างอื่นเหรอหนูก็บอกหนู spoil อะไรไปบ้างนะจำไม่ได้แหละเป็นนาฬิกาอันเก่าอันสูงกว่าตัวเชออีก ไม่ใช่เรือนนี้ด้วยนะมันมีเรือนหนึ่งอยู่ตรงนู้นคิดถึงพี่เจอป๊อปเปอร์ <laughs> ว่าไงคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หนูก็รอดูเหมือนกันว่าจะออกเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้ไปรอดูกันเอาเองส่วนอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นหนูมีอะไรไหมนะไม่มีรอกลับมาเต้นเจเต้นงาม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 ไม่มาเธอไม่ spoil เลยจะ spoil ได้ไงก็เขาไม่ให้ spoil อ่ะ อ๋อตอนนี้ป๊อปเปอร์กล้ากอดค่ะตอนนี้น้องทุกคนกอดหนูได้ตลอดค่ะ ไม่ให้กลัวหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะหลับเกินแล้วค่ะ <laughs> นั่นเลยค่ะก็ไม่รู้ว่าจะรับขนาดไหน ขอบคุณค่ะ WG เดี๋ยวก็ ทวิตเตอร์จะใกล้แล้วใช่ไหม มีอะไรอีก คาดว่านะไม่รู้เหมือนอะไรเปลี่ยนแปลงนะ I'm not sure โอเคไป ช่วงนี้แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เก็บตังค์ อ่านหนังสือเรียนคอร์สออนไลน์ไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆขอบคุณนะคะ มีบัตรกอดบ้างป่ะฮะ <laughs> ไม่มีอะสิ กอด invisible hug ไปนะฮะ ฮักกึฮัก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  คิดถึงหอป้าคิดถึงครับ ก็ วันนี้เหรอคะขอแนะนำเหรอหนูไปศึกษาพวก ลงทุนใช่ไหมฮะ แล้วก็มีพวก การทักษะต่างๆการ เป็นผู้นำหรือว่าการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้น ว่าจะ เรียน ว่าจะเตรียมสอบ ญี่ปุ่น <laughs> มีดอยไหมไม่มีดอยค่ะทุกคนอย่านะฮะ ข้าพเจ้าไม่มีดอยนะครับ ฮิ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  จริงไหมล่ะ <laughs> ยังไม่ใช่จังหวะเข้า <laughs> นักธุรกิจต้องมาเลยเหรอคะยังไม่ถึงขั้นนั้น ก็ up skill ค่ะ up skill ต่างๆที่พอจะทำเองได้อะไรเงี้ย แล้วก็ เรียนรู้ไว้เพราะยังไงอนาคตก็น่าจะได้ใช้แล้วเนาะ นอกจากนั้นก็ดูแลสุขภาพตัวเอง mentally physically อะไรอีก เดือนเธอก่อน <laughs> ว่าจะน่าจะกลับไป ปีหน้าน่าจะแบบว่าอยากได้ N3 อะไรเงี้ย ทิ้งมานานแหละกลับไปรื้อฟื้นมันหน่อย ไม่รู้จะเรียนอย่างไรหรือว่าจะอ่านเองอ่านเองจะรอดไหมทุกคน <laughs> คิดว่าหนูอ่านเองจะรอด N3 ไหมคะ <laughs> หนูเริ่มแบบหรือหนูจะไปยังไงดีนะอ่านเองหนูจะรอด N3 ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริง คือสื่อสารนะได้แต่ว่ามันไม่คล่องขนาดนั้นค่ะ <laughs> ไปเรียนเถอะกับรอดไม่ หนูไม่เชื่อว่าหนูจะรอด <laughs> เดี๋ยวลองดูละกัน นะฮะ ก็ประมาณนี้ ความตั้งใจปีหน้าว่าจะเอา N3 ยังไม่เรียนป.โทเพราะว่า รู้สึกจะหนักไป <laughs> อยากจะทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ย พักผ่อนด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกๆท่านนะคะ ค่อยๆผ่านไปเนาะ สู้ๆนะ ใจจะส่งกำลังใจไปให้จากทางนี้นะคะ เราเจอทุกคนอยู่ รับโชคนะคะ Take care ทุกคนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวเหลือ stretching อีกนิดหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวโซนขาเดี๋ยวหนูจะ ออกกำลังกายขาอีกนิดนึง <laughs> เออไม่เอา <laughs> ถ้าจะกลับไปเรียนสายวิทย์หนูว่าหนูก็ต้องไม่ทำงานตรงนี้ขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามันต้องใช้เวลามากเลย บ๊ายบายนะคะ Good night ฝันดีค่ะป๊อปเปอร์ ฝันดีนะคะทุกคน ป๊อปเปอร์นี่ถือว่าขอบคุณนะคะของขวัญเพราะป๊อปเปอร์ถือว่าเป็นแมวแมวที่แมวแมวจริงๆ <laughs> แล้วว่าเดี๋ยวต้องรอดูป๊อปเปอร์มีเรื่องเมาส์ฉันเยอะมากแน่ๆเลยอ่ะ ฉันก็มีเรื่องเมาส์เธอเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย <laughs> มายาวเชียว <laughs> เนี่ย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  เจอกันนะคะบ๊ายบาย ลาเลยลาเลยได้เลย เจอกันค่ะ Good night นะคะ